ไปทำอะไรครับ เดี๋ยวเราจะไปขายของของเศษเหล็กตรงนี้ใช่ไหมครับ พร้อมไหม เอาไปถือกันไป เอาไปขาย ข้างๆนี้ครับแล้วอ้าวโอ้เหลืออีกเพียบเลย นี่เหลืออีกตั้งเยอะ โอ้โหแล้วใคร โอ้โห ใครมีแรงใครมีแรงใครมีแรงเยอะ เอามาคนสองคนสองมือเลย ให้น้องไปอันเล็กๆให้น้องไปเออ เอามา ไหวไหม บรรดาลูกจอร์ดเอาของไปขายกันดีกว่า หาเงินเอาไปทำอะไรดี กินขนมเนาะ เอาไปไปไป
เออ ไป
อันนี้ไม่ต้องอันใหญ่ไม่ต้อง
เหรอ
เอาเหล็กฉากเอาไปให้เหล็กฉากเอาไป
หมานะระวังหมานะ
เอาไป ไปครับ เดินเอาของไปขายก่อน เท็กซัสเหรอโอเค ต้องถามถามพี่นกด้วยว่า เมทัลชีทรับซื้อไหมครับ นะนี่ถึงแล้วครับ ร้านขายของเก่า นกน้อยรีไซเคิล ดูซิวันนี้เราจะได้กันกี่บาท พี่เรียกไปทำอะไรดีวันนี้เรา
เอาเงินไปกินไก่เท็กซัส
เท็กซัสใช่ไหมวันนี้อ๋อวันนี้เท็กซัสซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ใช่ไหมจัดไป ดูซิวันนี้เราจะได้กันกี่บาทมาถึงแล้ว ร้านขายของเก่านะครับ ของพี่นกเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ
ขายเลย
เอาเหล็กมาขายหน่อยครับ
เอาวางลง
เอาดู เอามาละเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น อ้าว
พี่นกสวัสดีค่ะ
วันนี้จะได้เงินเท่าไหร่วันนี้
สิบเอ็ดค่ะ
เมทัลชีทรับป่ะพี่นกเมทัลชีทอ่ะ รับเหรอ
รับใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปขนมาอีกทีไปก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง เราจะไปช่วยกันขนให้เสร็จก่อนเลย ก็แบบประมาณแปดเก้าแผ่นนะคะแต่แผ่นแบบตัดมาแล้วอะค่ะค่ะ ไม่เป็นไร
อ๋อไม่ไม่ไม่ยาวนะครับ
ตัดตัดมาแล้วค่ะเดี๋ยวหนูเดินไปั้เอาก่อน
ส นๆ เอ้ยเดี๋ยวใส่รถมาก็ได้ อ้าวติดแล้ว มาขนก๊อกสอง อ้าวช่วยลูกหน่อยสิ ช่วยลูกหน่อยสิเอารองเท้าหลุดอีกโอ้โห ตัวเล็ก เอามา นู่นอีกเส้นเส้นมีเส้นเส้นอีก นี่ ชุดหนึ่ง เห็นไหมครับดูซิว่าเราจะได้กันเท่าไหร่ อ่าวันนี้ได้เท่าไหร่ทัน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 แต
ร้อยสิบเอ็ด
สามร้อยสิบเอ็ดบาทเย้ว้าว โอเค อะไรนะครับ
ซื้อของ
เอาเหรอสามร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วนะ
อันนึงจะเอาไว้ให้
อ่ะ
อันนึงจะให้
เอาแล้วน้องอ่ะ เรามีแบงค์อยู่สามใบใช่ไหม โอ้โหเอาไปเก็บดีกว่า เก็บไว้เอาเก็บใส่บัญชีไว้ดีกว่านะเอาไหม โอ้โห โอ้โห ได้ตังค์แล้ว